สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยเด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง ความเป็นธรรมทางสังคมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆครูแก้มนะคะ มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ และคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆเราไปเริ่มกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่
ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง
ข้อหนึ่ง
ซื่อสัตย์
ข้อสอง
รับผิดชอบ
ข้อสาม
รักในความเป็นธรรม
ข้อสี่
พอเพียง
ข้อห้า
ทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์
ข้อสอง
รับผิดชอบ
ข้อสาม
รักในความเป็นธรรม
ข้อสี่
พอเพียง
ข้อห้า
ทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ลาลาลาโตไปไม่โกง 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 ลาลาลาโตไปไม่โกง
คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ เด็กๆคือคำว่า ear ที่แปลว่า หู เด็กๆชี้สิคะว่า หู อยู่บริเวณไหนบนร่างกายของเราคะเด็กๆไหนเอ่ย นี่หรือเปล่าคะ นี่ใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรามาสะกดคำว่า ear ที่แปลว่าหู พร้อมๆกันเลยค่ะ E A R อ่านว่า ear ที่แปลว่า หู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องความเป็นธรรมทางสังคมกันค่ะ ความเป็นธรรมทางสังคมนะคะ คือคนเรามีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะรวยหรือจะจน จะทำอาชีพใด อายุเท่าใด เพศใดนะคะ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะเด็ก และจะต้องได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีที่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เราไม่ควรไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะเด็กๆ สังคมเรานะคะจะได้น่าอยู่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ครูแก้มนะคะมีนิทานนะคะในเรื่องนายพรานและสิงโตนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมชมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นายพรานกับสิงโต มีนายพรานกลุ่มหนึ่งออกไปล่าสัตว์ พวกเขาเห็นสิงโตแม่ลูกคู่หนึ่งกำลังเดินคลอเคลียกัน เหล่านายพรานจึงพนันกันว่า ใครจะล่าสัตว์เก่งกว่ากัน นายพรานคนหนึ่งอยากแสดงความสามารถในการยิงธนูให้เพื่อนดู เขาจึงพูดว่า
เดี๋ยวพวกเจ้าดูนะ ข้าจะยิงสิงโตแม่ลูกคู่นั้นให้ตายพร้อมกันเลย
หลังจากพูดจบ เขาจึงได้ง้างคันธนู และปล่อยลูกธนูเข้าใส่สิงโตสองแม่ลูกทันที หลังจากนั้นจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แม่สิงโตที่กำลังจะสิ้นใจจึงพูดกับนายพรานว่า
เหตุใดเจ้าต้องฆ่าข้ากับลูกด้วย
นายพรานตอบว่า
เพราะข้าต้องการแสดงความเก่งกาจให้เพื่อนๆดูน่ะสิ
แม่สิงโตจึงย้อนถามกลับไปว่า
ถ้ามีสิงโตดุร้ายตัวอื่นเข้าไปทำร้ายลูกเมียของเจ้าบ้าง เจ้าจะรู้สึกอย่างไร
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูแก้มมีการบ้านมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ คือ ให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันค่ะเด็กๆ นี่นะคะในใบงานของเราค่ะ คืออุปกรณ์การเรียนของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นภาพที่เหมือนกันให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆระบายสีนะคะ และโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ว่าเด็กๆจะทำการบ้านถูกหรือไม่นะคะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องความเป็นธรรมทางสังคมค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ